สวัสดีคุณผู้ชมครับ อ่านี่ผมโอเตอร์นะครับ เขากล้องอยู่นี่นะ เออมันช่วงเนี้ยมันจะมีคนที่แบบว่าทักทักมาหาในแฟนเพจเยอะมากครับ ที่แบบว่าถามว่าเฮ้ยกลุ่มกลุ่ม Meaningful Band ยังยังรับคนเพิ่มไหมใช่ไหมแล้วถ้าเกิดรับรับแต่อายุเท่าไหร่ หรือว่ารับแค่เพศชายอย่างเดียวแล้วเพศหญิงรับไหมอะไรอย่างนี้ ถ้าพูดพูดถึงณตอนนี้นะผมว่าผมยังไม่อยากรับใครเพิ่มนะครับ เพราะหนึ่งคือเหนื่อยไอ้พูดตรงๆเลยเหนื่อย มันเหนื่อยจริงครับเพราะว่าผมอันนี้ความรู้สึกนะผมไม่ได้เป็นผู้จัดการที่เก่งอะไรขนาดนั้น เพราะว่าถ้าผมให้เหตุผลว่าถ้าคนเยอะมันจะแบบว่าดูยากอย่างเช่นอ่ะสมมตินะ วันนี้คนนั้นออกงานเราต้องไปถ้าเกิดคนนั้นออกงาน และอีกคนที่สองออกงานพร้อมกันน่ะ งานชนกันแล้วงานที่แบบว่าผู้จัดการต้องไปด้วยไปนู่นไปนี่ไปเซ็นไปอะไร มันจะแบบยุ่งยากไปหมดนะครับ ผมคิดว่าณตอนนี้มีแค่เท่านี้เท่าที่พวกคุณเห็นนะครับ ก็ขออนุญาตด้วยที่ยังไม่รับเพิ่มนะครับโอเคครับก็ต้องขอโทษน้องๆที่แบบว่าติดต่อมานะครับ ว่าอยากจะอยู่กลุ่ม Meaningful Band นะครับ อยากจะให้ผมเป็นผู้จัดการนะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ว่าณตอนนี้ยังไม่เปิดรับนะครับ ถ้าเกิด อ่า Meaningful Band มันต่อยอดไปเรื่อยมันขยับขยาย อันนั้นผมอาจจะรับเพิ่มนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะ
ครับผมก็ฝากผลงานผมอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้นะครับผมก็ ผลงานของผมนะครับผมที่ช่องนี้นะครับก็จะมี หนังสั้นนะครับผมชื่อเรื่องว่าคนสุดท้ายนะครับกับ Emotion นะครับผม
part หนึ่ง part สอง
Emotion Part หนึ่ง Part สองนะครับ
แล้วก็คลิปทั่วไป
แล้วก็คลิป YouTube ในช่องนี้เลยครับผม
อ่า อ่าแล้วก็ผลงานต่อไปคือ
งานต่อไปก็เป็นหนังสั้นเรื่องใหม่นะครับผมที่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผม
อ่า แล้วก็ผลงานของคนอื่นมีอะไรบ้างครับ
แล้วก็มีผลงานอื่นๆก็อย่างเช่น YouTube ช่อง ดี โอ เอ็ม นะครับผม
คลิปทดสอบสังคม
เป็นคลิปทดสอบสังคม
ไปหาดูว่าคลิปไหน
ครับผมน่าชัดมากเลย
แล้วก็อีกอันหนึ่งผลงานที่แบบว่าไม่เห็นไม่เห็นในในโฆษณาแต่เราไปถ่ายทำจริงคือผลงาน
ก็จะมีโฆษณารถ Mazda นะครับผมโผล่มาแค่แขน
แค่มือ ใช่นั่นคือเอ็กซ์ต้าก็ถือว่าเป็นผลงานจริงๆที่ได้ถ่ายนะครับ ก็ถ้าใครอยากติดต่ออะไรมาก็ติดต่อได้นะครับทั้งผมทั้งข้าวกล้องนะครับ ก็รีวิวงานรีวิวงานอะไรมาได้หมดแต่ไม่รับงานผิดกฎหมายแค่นั้นก็พอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมกับข้าวกล้องก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะโอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ Meaningful Band นะครับ เวลาเราลงคลิปใหม่ปุ๊บ พวกคุณจะได้ดูกัน
ก่อนนอน
ก่อนใคร <laughs> จำคลิปพี่ไม่ได้ใช่ไหมโอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ฝากด้วยนะครับ